สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับบุหงาพาเพลิน วันนี้นะคะสืบเนื่องมาจากไปดูแบบบ้านทรงจั่วนะคะ เก๋ๆแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูสวนด้วยนะคะ ก็ในส่วนของบ้านจะอยู่ด้านหน้า เดินลงมาข้างล่างก็จะเป็นกระท่อมนะคะ เป็นทุ่งนาแล้วก็มีทุกอย่างให้กินอยู่ในนี้หมดเลย เดี๋ยวจะพาไปเดินดูด้านหน้าเนาะแต่เดี๋ยวตอนนี้เราเดินดูฝั่งฝั่งด้านหลังบ้านเดี๋ยวถ่ายจากหลังบ้านไปข้างหน้านะคะ ก่อนจะไปชมอย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของบุหงาพาเพลินเนาะ มาดูฝั่งนี้กันก่อนจ้า บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะโอ้ปลูกหลากหลายอย่างมากๆเลย นี่จะมีกล้วยมีมะนาว นี่ก็จะเป็นมะม่วงมะม่วงพันธุ์อะไรเนาะแม่เนาะ
พันธุ์โอยกีอันนี้ อันนี้สามฤดู
อ๋อก็จะมีสามฤดู
เอออันนี้ได้อ่ะแต่โอยอ่ะคลายโอยกีเป็นพริก
ไม่ไม่ทราบพันธุ์นะคะ ที่ว่าลูกใหญ่แบบหนึ่งกิโลน่าจะเป็นโชคอันนั้นไม่นอไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ทุกคนแม่จำชื่อพันธุ์ไม่ได้ ฝั่งนู้นเลยนะคะ อยู่แบบพอเพียงพอใจสบายใจมากนะคะ
อ๋ออัน อันนี้เคี้ยวใหญ่อันนี้เคี้ยวใหญ่
อ๋อเขียวใหญ่จ้าแม่นึกชื่อออกแล้ว <laughs> เขียวใหญ่
แต่อันนี้พันโอยกีติเพลทมเนี่ยอันนี้เพลทม
อันนี้ก็แพรทมจะเป็นลูกใหญ่นะคะ ทุกคนโอ้ อันนี้กล้วยอะไรเนาะแม่
กล้วยน้ำว้า
นี่เป็นกล้วยน้ำว้าบ้านเรานะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นมะกรูดนะแม่เนาะ
จ้ะ
ที่ขังไว้นี่คืออะไรเนาะพริกบ่แม่
พริก
นี่นะคะ ปลูกหลายอย่างนะคะ
อนุต้นส้ม
นี่จะมีชะอม
สับปะรด
มีชะอม มีสับปะรด มีทุกอย่างค่ะทุกคน แล้วก็คุณแม่จะทำนาด้านหลังด้วยนะคะ
อืมด้านหลังตุยหนู่
นู น นี่ ไปด้านนี้เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะทุกคน
ไม่เคยเอ้ยบัง
<laughs> แม่บอกมองเห็นไหมเนี่ยจ้ะนาแม่ก็สวยนะจ๊ะ ข้าวข้าวเต็มนาแล้วค่ะ แม่ทำอยู่สองไร่เนาะแม่เนาะ นี่นะคะ ไปนี่นะคะจะเป็นทุ่งนา นี่จะเป็นต้นนะคะมะม่วงนะคะ สับปะรดสุดนู่นเลยค่ะ มีต้นกล้วยนะคะ อยู่แบบพอเพียงพอใจนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ดูอะไรนะคะ ทุกคน แม่เผาถ่านไว้ใช้เองเยอะมาก เยอะจริงๆจะเป็นฐานไม้อะไรเนาะแม่
ไม่อะไรไม่อ่ะเดิมกองเดิมกับก็เดิมสกรมอุ้ย
โอ้ก็เป็นไม้รวมเนาะ
นั่นเลย
อ่าเดี๋ยวให้ทุกคนชมนี่จะเป็นโรงเก็บ เฉพาะถ่านอย่างเดียวเลยนะคะเดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูนี่จ้า นี่จะเป็นถ่านหมดเลยกว้างมากนะคะ คุณแม่ทำที่เก็บได้อย่างดีไม่อับไม่ชื้นนะคะเพราะว่า อันเนี้ยจะยกสูงจากพื้นนะคะก็ไม่เปียกนะคะทุกคนนี่ไม่เปียกนะก็ยกสูงจากพื้นแบบนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกวัว คุณแม่จะเลี้ยงวัวอยู่ห้าตัวนะคะทุกคน ด้านนู้นสุดไปทางนู้นก็มีแต่ ต้นของกินของใช้หมดเลยด้านนู้นก็จะเป็นกล้วยนะคะ
มะยม
มะยมโอ้นะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นข้อไก่แล้วคะแม่
จ้ะ
นี่คุณแม่ทำน่ารักมากเดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ จะเป็นรางให้ไก่ขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ จะเป็นรางให้ไก่ขึ้นนะคะเป็นบันไดสูงไก่ก็จะอยู่ชั้นบนแบบนี้นะคะทำได้เก๋มากเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน บรรยากาศดีนะคะบ้านๆเราเนาะ นะคะนี่ ไก่ก็จะอยู่แถวนี้แหละค่ะ มีทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะแล้วก็มะนาวแม่ลูกใหญ่มาก
มะนาวพวกตะไคร้พวก
นี่นะคะ มะนาวก็ลูกใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ โอ้
แก้วมังกรก็มี
ไหนแม่แก้วมังกร โอ้นู่นนู่นนู่นทุกคน ฝั่งนู้นจะเป็นแก้วมังกรแม่จ๋าพื้นพื้นที่บ้านกับสวนตรงนี้เท่าไหร่จ๊ะ กี่ไร่
ประมาณไร่กว่า
อ๋อไร่กว่ารวมนาด้วยก็ประมาณสามไร่กว่าเนาะ
ใช่
โอ้ประมาณนี้ อันนี้ที่ปลูกอะไรเนาะแม่นี่
ทองมันตายหมดแล้ว
โอ้มันหมดชุดเนาะ
เออมันหมด
มันโละชุดมันหมดชุดอ่ะ
เดิมได้ยังไม่รื้อออก
นี่นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นค้างค้างฟักทองค้างฟักอะไรประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูคือสิ่งนี้นะคะกระท่อม ตรงนี้คือจะเป็นบ้านนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นบ้านที่ให้ดูก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นกระท่อม กระท่อมนี้งบประมาณไม่มีนะจ๊ะทำเองเสียแค่ค่าตะปูนิดๆหน่อยๆนะคะเดี๋ยวให้ดูว่าสวยขนาดไหนเราดูฝั่งนี้ก่อน นะจ๊ะอ่ะแล้วเรามาดูฝั่งนี้บ้าง อูมะนาวก็ดกมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะคะ นี่ กระท่อมแบบอินดี้มากๆนะคะ ลักษณะนี้เลยนะคะด้วยตัวกระท่อมนะคะขนาดจะประมาณนะคะ สามเมตรคูณยาว ประมาณห้าเมตรนะคะทุกคนซึ่งกว้างมากแล้วก็กระท่อมนี้ไม่มีงบอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าทำจากไม้แล้วก็ก้านตาลนะคะทุกคนดูสิคะสวยมากอันนี้คุณพ่อเจ้าของบ้านทำเองนะคะแล้วก็มุงด้วยหญ้าคานะคะ เป็นแนวแบบสวยมากตรงนี้จะยกพื้นสูงนะคะ ประมาณหนึ่งเมตรนะคะทุกคนนี่ สวยมากนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูเนื้องานใกล้ๆนะคะจะทำจากก้านตาลนะคะทุกคน แต่ต้องเป็นก้านตาลที่ตรงนะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นลักษณะที่นั่งพิงเอนไปนะคะทุกคนแล้วก็มี ลักษณะเป็นแบบเทลงลักษณะนี้นะคะเป็นจั่วเออเขาเรียกอะไรเป็นลาดเทลงลักษณะนี้ ลักษณะของกระท่อมนะคะก็จะเป็นทรงจั่วตรงนี้ก็จะเป็นไม้ยูคาเนาะ นะคะลักษณะนี้ก็จะมีแค่ในส่วนของหญ้าคานะคะก็ พ่อก็มุงเองนะคะคือไม่ได้มีต้นทุนในการมุงแต่อย่างไรก็เสียแค่แรงตัวเองในการทำเท่านั้นนะคะ สวยมากนะคะขนาดกระท่อมก็ประมาณสามคูณห้าแล้วก็มีการตกแต่งนะคะในส่วนฝั่งนี้เนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะ มีทำมุมอะไรแบบนี้เนาะสวยเนาะ อันเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะ สวยงามแจ่มๆนะคะไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายนะคะ ได้อรรถรสฟินๆไปเลยฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกไก่คอกวัว คอกไก่คอกวัว ที่เก็บถ่านนะคะด้านหลังก็ทำนาแบบพอเพียงสองไร่ก็กินไม่หมดแล้วนะคะสองคนนะคะสองคนพ่อกับแม่ก็ทำอยู่ แค่สองไร่นะคะ เพราะว่าลูกหลานก็ไปทำงานที่อื่นหมดนะคะแล้วก็เลี้ยงวัวอยู่ด้วยกันห้าตัว สวยนะคะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวบุหงาจะพาไปชมด้านหน้านะคะด้านข้างก็จะมีปลูกทุกอย่างเลยโหระพากะเพรานะคะ มีข่า ฝั่งนี้ก็น้อยหนานะคะทุกคน ถ้าทุกคนจำได้เดี๋ยวบุหงาจะให้ทุกคนไปดูบ้านนะคะ ว่าเป็นบ้านของใครนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะคะเห็นไหมคะแม้แต่ที่ตากผ้ายังดูดีเลยคือ เราก็คิดขึ้นมาเองเลยนะจ๊ะเอาไม้ไผ่นี่แหละตากนะคะ ลมก็เย็นดีมาก มีต้นมะพร้าวนะคะสืบเนื่องจากที่บุหงาพาชมในส่วนของบ้านนะคะตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็น โต๊ะนั่งกินข้าวนะคะ ที่ทำเองนะคะอันนี้ก็ทำจากก้านตาลเช่นกันนะคะสวยมากนะคะ ขนาดโต๊ะก็จะยาวประมาณนะคะ น่าจะ สองเมตรกว่าๆนะคะเกือบสามเมตรนะคะแล้วก็เชื่อมโยงเนี่ยค่ะทุกคนก็ เชื่อมโยงกับตัวโต๊ะคือทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้เชื่อมกันเลยนะคะพ่อออกแบบได้ดีมากเลยเนาะ ไอเดียดีมากๆจ้ะ มีที่เก็บน้ำนะคะโอ่งน้ำแบบเรียงกันแบบเต็มเลยนะคะทุกคนกินได้ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ ปลูกดอกไม้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นมะพร้าวอันนี้มะพร้าวบ้านเราหรือมะพร้าวน้ำหอมจ้ะนี่ โอ้มะพร้าวบ้านเรามะพร้าวกะทิบ้านเรานี่แหละจ้ะทุกคนอู้ สวยมากเลย อันนี้ก็ร่มรื่น แม่นี่ตะมุงเนาะโอ้นี่จ้าทุกคนเดี๋ยวให้ดูอันนี้ นี่นะคะ จะเป็นชะมวงนะคะหรือตะมุงภาษาบ้านเราเนี่ยค่ะ จะเป็นชะมวงนะคะทุกคน ที่เราเอาไปแกงนะคะจะออกกลิ่น แบบส้มๆเปรี้ยวๆนะคะแกงต้มส้มชะมวงอะไรประมาณนี้เนาะ จะเป็นต้มเนื้อต้มอะไรก็อร่อยมากเลยค่ะทุกคนก็ สืบเนื่องที่ก่อนหน้านี้บุหงาให้ชมบ้านหลังนี้นะคะแล้วก็ ถือโอกาสชมสวนบ้านหลังนี้อยู่ในรีวิวก่อนหน้านี้แล้วนะคะทุกคนก็คุณพ่อคุณแม่เจ้าของบ้านก็จะเลี้ยงวัวอยู่ด้วยกันห้าตัวนี้นะจ๊ะทุกคน ก็วันนี้พามาดูอีกหนึ่งไอเดียนะคะว่าอยู่แบบพอเพียงพอใจเป็นยังไงเนาะเราไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องไปแย่งกันหายใจอยู่ในกรุงเทพเนาะก็อยู่บ้านเรานะคะด้วยเนื้อที่ประมาณแม่บอกว่าสามไร่กว่าในส่วนของบ้านเนาะ บ้านนะคะไร่กว่าแล้วก็ทำนาอีกสองไร่แล้วก็ในส่วนของบ้านคือหลังสวนก็จะมีพืชผักทุกอย่างกินได้หมดเลยนะคะแล้วก็พาไปดูไอเดียกระท่อมนะคะคุณพ่อเจ้าของบ้านก็สร้างเองนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะก็จะมีค่าตะปูแล้วก็ในส่วนของแรงตัวเองก็คือทำนะคะถือเป็นไอเดียที่แจ่มมากๆเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมาเนาะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปของบุหงาพาเพลินด้วยวันนี้ลาไปพร้อมบรรยากาศแบบนี้นะคะฟินๆไปเลยสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ